อ่ะลงมาเร็วๆลงมาลงมาเร็วๆลงมาเร็วๆเพื่อนต่อแถว ลงมากอดอกด้วยโอเค <laughs> อ่ะลงมาครับอ่ะลงมาลงมาลงมาเร็วๆอ่ะลุกขึ้นพี่กระต่ายลุกขึ้นลูกเออให้เพื่อนลงมา เอาไม่ขึ้นทางนี้ลูกขึ้นอีกทางนึง เดี๋ยวตกลูกระวัง สนุกกันใหญ่ โอ้ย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 